มอเตอร์โชว์นี้ออกรถคันใหม่อย่างมั่นใจ รู้ผลวงเงินใน 3 นาทีกับกรุงศรีออโต้พร้อมสตาร์ท ช่วยปกป้องความร้อนแบบเหนือระดับต้องฟิล์มกรองแสงซูเปอร์ไฮคูล และในงานมอเตอร์โชว์ครั้งนี้ครับท่านผู้ชมครับ อีกหนึ่งแบรนด์ที่จะก้าวเข้ามาในบ้านเรานะครับ คือ Chery นี่คือ Chery International นะครับ จะก้าวเข้ามาในบ้านเราแล้วในปลายปีนี้ Chery คือใคร Chery คือแบรนด์รถยนต์จีนยักษ์ใหญ่มากๆ ดูครับ ดูประวัติของเขาก่อน เขาไม่ได้ไม่มีตัวตนนะ ในวันนี้ Chery มาแบบเต็มข้อเต็มรูปแบบนี่คือประวัติของเขา เขาขายอะไรบ้าง เขาขายเป็นล้านยูนิตนะครับท่านผู้ชมครับ ในปี 2023 นี่ขายไปได้ 1 ล้านกว่าคันนะ ในแบรนด์นี้ด้วยนะ ในแบรนด์นี้นะ ในแบรนด์ Exeed ด้วยนะครับ ขายไปล้านกว่าคัน โอ้โห ขายไปเยอะมาก โอ้โห เยอะเยอะจริงๆ นะ นี่คือที่เราเห็น การขยายตัวของเขานะครับ และในบ้านเรา โอ้โห นี่เขาบอกว่าเขาอยู่ในอันดับของ Fortune ด้วยนะ อยู่ใน rank ที่ 385 นะครับ ในเมื่อปี 2024 นะ โอ้โห นี่คืออีกหนึ่งแบรนด์ที่จะเข้ามาในบ้านเราในชื่อแบรนด์ Chery Chery เคยเข้ามาไหมในบ้านเราเคยเข้าแต่นานมาแล้วนะครับ สมัยกลุ่มยนตกิจทำตลาด แต่นั่นก็คือผ่านไปแล้วจบไปแล้ว ในวันนี้นี่คือ Chery ที่เข้ามาในความเป็นบริษัทแม่เข้ามาเอง นี่คือความน่าสนใจมาก ๆ ว่าประเทศไทยเป็นหนึ่งในประเทศที่ทาง Chery Group ให้ความสนใจ OMODA JAECOO มา Chery มา และอีกหนึ่งแบรนด์ก็จะมา แต่เดี๋ยวเราจะไปคุยกับทางผู้บริหารอีกหนึ่งแบรนด์นะครับ แล้วเราจะมาเล่าให้ฟังว่าอีกหนึ่งแบรนด์คือใครและแผนการตลาดเขาเป็นอย่างไร แต่ในวันนี้ครับให้เห็นตัวจริงเสียงจริงว่ามาแน่ ปลายปีนี้เราเจอกัน Chery Tiggo Cross เป็นรถ SUV อีกแล้ว บ้านเราวันนี้รถ SUV เดือดมาก ๆ และไม่ได้มาในความเป็น EV แต่มาในความเป็น Hybrid เฮ้ย นี่ครับ ดู 1.5 ลิตรนะครับ พื้นฐานของเครื่องยนต์นะขับเคลื่อนล้อหน้า รวมพละกำลังรวม 190 แรงม้า 370 นิวตันเมตร 0 ถึง 110.8 วินาที แบตเตอรี่ 1.837 กิโลวัตต์แบตเตอรี่ลูกเล็ก เอาไว้ช่วยในเรื่องของการสตาร์ทเอาไว้ช่วยในเรื่องของการเร่งแซงนะครับในเรื่องของการทำงานของเขานะ เป็นไฮบริดนะ ไม่ได้เป็น plug-in ชาร์จไฟไม่ได้ อันนี้ตอบโจทย์สำหรับใครก็ตามที่ไม่ได้ชอบในความเป็นไฟฟ้า นี่คือไฮบริดเฉกเช่นเดียวกับไฮบริดของ Honda เฉกเช่นเดียวกับไฮบริดของ Toyota ไม่มีไฟฟ้าที่ให้คุณชาร์จนะ แต่วิ่งเป็นไฮบริด เวลาวิ่งด้วยความเร็วสูงเครื่องยนต์ทำงานเพียงอย่างเดียว แบตเตอรี่หลบลงมานะครับ ให้เครื่องยนต์ทำงานแต่เครื่องยนต์เขา 1.5 ลิตรใช้ได้เลยนะ แรงม้าของเครื่องยนต์ล้วนๆก็ 102 แรงม้า น่าสนใจ รูปร่างหน้าตาท่านผู้ชมมองว่ายังไงด้านหน้านะครับ grille ด้านหน้ามาแบบแผงใหญ่มากนะ โลโก้ Chery นะครับ มองไว้เลยเห็นไว้เลยมาแน่ปลายปีนี้นะครับ ไฟหน้า LED นะ ไฟหน้าใช้เป็น LED นะครับพอได้นี่ไฟ daytime นะครับไฟ daytime เซนเซอร์มีให้นะครับ กระจังด้านหน้า grille ด้านหน้าพอได้อยู่นะ แต่นี้แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนแล้วล่ะ ว่าชอบทรงในแบบนี้หรือเปล่าหน้าในแบบนี้หรือเปล่า กล้องรอบคันมีมาให้นะครับ มองไปกระจกบังลมหน้ามี ADAS มา แปลว่าระบบช่วยขับ ตัวเต็มจะมาหรือเปล่าไม่ทราบต้องเข้าไปดูข้างใน แต่เชื่อว่ามาครบนะครับ <coughs> มาดูนี่ ยางเน้นนุ่มเลยนะครับ ยางมาตัวนี้นะ ยางตัวนี้ 215 60 R17 นะครับ 60 นี่เน้นนุ่ม แต่เสียงจะเงียบหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ยางตัวนี้แปลว่ารถคันนี้เนี่ยเน้นในความนุ่มนวลนะครับ ดูจากตัวสปริง ดูจากตัวช่วงล่างแล้ว เน้นนุ่มนวลไม่ได้เน้นแรงอะไรมากมายนะครับ นี่ดูล้อนะ ล้อมาเต็มแบบนี้นะ เป็นตัวแม็กของเขานะครับ มีซุ้มล้อสีดำครับ สีแดงมันสวยดีเหมือนกันนะ มันเป็นสีแดงที่สวยนะ มือจับนะครับ เป็นแบบนี้ยังเป็นพวงมาลัยซ้ายอยู่ อันนี้ยังรอกันอีกพักใหญ่ๆ ต้องรอพวงมาลัยขวา แล้วต้องรอลุ้นด้วยว่าจะประกอบในนี้หรือจะนำเข้าโดนภาษีตายเลยนะครับ ก็แปลว่าเขาต้องมีแผนในการประกอบเพื่อให้มีสิทธิพิเศษทางภาษีให้ราคานี้สามารถที่จะขายได้ในบ้านเรานะครับราวหลังคาแต่สีเงินสวยดีเว้ยนะครับ แต่เห็นนะตัวนี้ไม่ได้เน้นแพงแน่นอนนะครับ ดูจากดีไซน์ดูจากวัสดุ ไม่ได้มาแบบราคาโหดๆนะ มาแบบราคาแตะต้องได้แน่นอน ชายกันกระแทกแบบนี้นะเขาเจอกับใครอะรถในกลุ่มนี้นะครับ เป็นไฮบริด SUV แบบนี้ระดับราคามีแตะล้านจะไม่ถึงล้านเอาด้วยนะครับเนี่ยไม่เป็นไฟฟ้า ราคาไม่ถึงล้านแน่นอนเนาะ800,000 900,000อยู่แถวนั้น ดีไซน์ยังดูแบบ ตรงนี้มันยังเป็นอะไรวะเนี่ยทำไมมันโป่งๆมา แบตเตอรี่ 12 โวลต์อยู่นี่นะครับ แบตเตอรี่ขนาด 12 โวลต์อยู่นี่นะ ก็แปลว่า ที่เก็บสัมภาระมันก็จะไม่ได้แฟลตมากมายท่านผู้ชมนี่ดูมาดูตรงนี้ นะตัวนี้มันโป่งเห็นนะตัวนี้มันโป่ง นะครับมันก็จะเสียพื้นที่ไปหน่อยเนี่ยยังเป็นดีไซน์เก่าอยู่ซึ่ง ว่ากันไปนะครับเราก็ต้องบอกกันตรงๆนะครับเดี๋ยวผมจะพับเบาะให้ดูนะ โอ้ ไม่ได้แฟลตนะไม่ได้แฟลตอยู่ที่ราคาแล้วล่ะท่านผู้ชมว่าจะวางราคาไว้ที่เท่าไหร่แต่ว่าเชื่อว่าราคามาดุแน่800,000 900,000อยู่แถวนั้นมากกว่านี้ก็เหนื่อยนะ ไฟนะครับ Chery ไฟท้ายเป็น LED ลมควันนะตัวนี้เป็นตัวลมควันมา กันชนเป็นพลาสติก นะครับ น่าสนใจต้องลองขับท่านผู้ชมนี่ Tiggo Cross นะครับเป็นกึ่ง crossover ด้วยจะว่าเป็น SUV ก็ไม่ใช่นะครับตัวนี้นะ Tiggo Cross ตัวนี้ก็ออกมาในความเป็น crossover มากกว่าก็เจอกับ Corolla Cross แต่ราคาต้องต่ำกว่าอย่างชัดเจนไปดูภายในดีกว่าท่านผู้ชมครับว่าเป็นอย่างไรด้านหน้าด้านหลังเป็นอย่างไรไปดูนั่งในตำแหน่งผู้โดยสารตอนหลังดีกว่า นี่ด้านในแผงข้างประตู ดูได้นะครับแต่ตัวนี้เป็น hard นะตัวนี้เป็น hard ตัวนี้เป็นนุ่ม นะครับ มาดีพอได้ เบาะธรรมดานะ เบาะแบบ PU ธรรมดานะครับ ที่พักแขนนะ จุดเด่นคือ ห้องโดยสารเป็นยังไง ห้องโดยสารหลังก็ไม่ได้กว้างแต่ไม่ได้แคบนะครับไม่ได้แฟลตนะ ติดอยู่ ติดนิสัยเดียวกันหมดเลยตระกูลนี้แม่งไม่แยกซ้ายขวามาเป็นอันเดียว USB A 1 จุดที่ใส่ของเบาะนี้เป็นเบาะชิ้นเดียวขึ้นรูปชิ้นเดียว แต่นั่งได้วะ เทียบกับ Corolla Cross อันนี้เล็กกว่าหน่อยนะเล็กกว่า Corolla Cross นะตัวนี้แต่อยู่ที่ราคาแล้วถ้าราคามาแบบ 800,000 กว่า Corolla Cross ก็เหนื่อยนะแต่ความเป็น Chery เนาะต้องมาสร้างแบรนด์สร้าง image อีกเยอะดูด้านหน้าดีกว่าด้านหน้าเขาสวยครับท่านผู้ชมครับ จอโคตรเท่เลยปะ นะครับเข้ามานะ นี่เด่นๆเลยคือจอกลางนะครับแบ่งเป็น2 partition นะครับนี่น่าจะประมาณ12 นิ้วได้นะครับ12 นิ้ว 12 นิ้วแน่นอนนะเกียร์เป็นเกียร์ไฟฟ้านะจ๊ะ ระบบแอร์เอ้ามาแบบนี้คุณตาดิท่านผู้ชม มาแบบนี้ก็ Audi ดินะมีจอดูเรื่องแอร์ตรงนี้ก็ Audi สินะครับแต่มี hard นะครับมีปุ่ม hard ตรงนี้ นะโหมดการขับขี่ Apple CarPlay ได้ Android Auto ได้นะครับ เฮ้ยมันก็ นี่ wireless ด้วยนะ wireless charge ด้วยนะตัวนี้ นะครับ ที่วางแก้วน้ำ2แก้วนะ เกียร์เฮ้ย ไม่คิดอะไรมากมันก็ไม่ได้ขี้เหร่นะนี่ตัดแสงนะครับไม่ออโต้นะ manual นะครับ เป็นแค่ซันรูฟนะครับนี่แค่นี้ครึ่งบานนะมีแค่ครึ่งบานเท่านั้น นะครับ อันนี้เป็นพลาสติกนะอันนี้เป็นพลาสติกเป็นผ้าแบบเป็น พลาสติกแหละไม่ใช่ผ้านะครับเป็นแข็งๆหน่อย ไม่มีไฟนะ คือรถกลุ่มนี้มาในระดับราคาที่ไม่มีไฟ มาในระดับราคาที่ไม่ได้แพงมากมายไม่เวอร์อยู่แล้วนะครับมาต้องมาสู้มาต้องมาแข่งแต่ช่วงล่างเป็นอย่างไรนะครับอัตราการกินน้ำมันเป็นอย่างไร feeling การขับเป็นอย่างไรไม่ทราบเลย ต้องลองไม่นานเกินรอนะครับ Chery กับเราได้ขับแน่นอนแล้วก็มาอีกหนึ่งแบรนด์ในเครือ Chery ก็กำลังจะเข้ามาแล้วแต่ผมคุยกับผู้บริหารไปแล้วแต่ว่ายังตกลงกันไว้ว่ายังไม่เอามาลงเดี๋ยวคุยกันเรียบร้อยได้เรียบร้อยแล้วจะเอามาเผยแพร่ให้แฟนๆได้รับทราบนะครับ นี่นัดกินข้าวเขาไว้ด้วยในงานนี้นะครับบินมาจากจีน 2 คัน Chery ไม่ได้มาแค่เจ้าตัว Chery Tiggo Cross HEV เท่านั้น ด้านขวาเจอตัวใหญ่ด้านซ้ายเจอตัวเล็กไปตัวไหนก่อนดีมาด้านซ้ายก่อนแล้วกันตัวใหญ่เป็นไฮไลท์เดี๋ยวรอมาเจอกับรถยนต์นั่งซีดานเขาหน่อยครับของ Chery มาเลยครับ นี่ครับอีกหนึ่งคันโหเจอ Cross ไปแล้วเจอนี่ดีกว่า Chery A8L A8L ชื่อรุ่นคล้ายกับ Audi อีกแล้วเมื่อกี้ข้างในก็เหมือน Audi นี่ชื่อรุ่น A8L CHS Chery Super Hybrid เป็น Hybrid เหมือนกัน 1.5 ลิตร แต่คราวนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ แต่เป็น Plug-in Hybrid เว้ย เฮ้ย นี่เป็น Super Hybrid ก็คือเป็น Plug-in Hybrid 360 แรงม้า 530 นิวตันเมตรโหแรงมาก แบต 18.3 กิโลวัตต์อาวนี่ก็ยกมาจากเจ้าตัว P7 เลย P7 SH มาเลย ตัวนี้ โอ้โห ขับเคลื่อนล้อหน้า โอ้โอ้โอ้ถ้า body นี้แล้วใช้เครื่องยนต์ของ P7 SHS โห เอาเรื่องเว้ย อันนี้ก็ชาร์จไฟได้ วิ่งด้วยไฟฟ้าล้วนได้ วิ่งด้วยไฮบริดได้ หน้าตา <laughs> เอาดีเหมือนกัน <laughs> หน้าตา นี่กล้องรอบคัน เรดาร์นะครับ เฮ้ย ตัวนี้ไม่ได้มาแบบรถแบบราคาถูกแล้วล่ะ ดูไฟหน้านี่ LED นะ เป็น Premium Vision ของเขาด้วย ไฟเล็กกับไฟใหญ่มี 2 ดอกนะครับ แล้วเป็น Daytime อยู่ตรงนี้ เฮ้ย เทคโนโลยีไม่ได้ขี้เหร่ละนะครับ โอ้ย อันนี้ต้องมาดูเขาใหม่ซะแล้วตัวนี้ Cross Leader นะครับ ตัวนี้ 23545 R18 ยางยี่ห้อ Elegant EV Cross Leader ลายล้อแม็กสวยนะ ใช้ได้ นะครับ เป็นพวงมาลัยซ้าย แต่มือจับนะครับ ยังไม่ได้ราบไปกับตัวแผงข้างประตู ชายกันกระแทกแบบนี้แต่มีเส้นสีเงิน ตัดมานะครับ กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถ มีไฟเลี้ยวให้ มีความเป็นสีเงิน แล้วดูเตี้ยนิดเดียวนะ ไม่ได้สูงนะ ออกกึ่งสปอร์ตนิดๆ หลังคาเป็นซันรูฟแยกนะครับ แยก 2 บาน แต่เต็มนะ เกือบเต็มนะ ยังไม่ได้เป็น panoramic sunroof เป็นซันรูฟแบบรุ่นเดิมอยู่นะครับ นี่เปิดมา เฮ้ย ดู ข้างใน นี่แรงบันดาลใจแผงเนี่ยเบนซ์มาเลยนะครับ ดู ambient light นี่เบนซ์เลยนะครับ มีทั้ง Audi ทั้งเบนซ์ไว้แล้วก็เปิดแบบนี้ เปิดแบบของเขา แต่ดีไซน์สวยนะ สีสันสวยนะครับ นี่จะดูนี่โหแต่หน้าจอกลางมี 15 นิ้วแน่นอนนะครับ มี DVR ก็คือมีกล้องบันทึกด้วยนะครับ นี่มีจอมาตรวัดตรงนี้เลยเฮ้ยเดี๋ยวลองนั่งดู มันเป็นไฮบริดนะ เป็น plug-in hybrid นะ ไม่ขี้เหร่พอสัมผัสแล้วก็พอได้อยู่นะครับ multifunction นะ multifunction นะครับ โหมดการขับขี่นี่เป็น EV ได้ โหมดการขับขี่ก็มี 3 โหมดอย่างที่บอก เปิดปิดนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ปิดบังสายตา พอบังสายตาแล้วสวยเว้ย อันเนี้ยแรงบันดาลใจ Mercedes-Benz เต็มข้อนะครับ ที่วางแก้วน้ำ2แก้ว เบาะแต่เบาะดีนะท่านผู้ชม เบาะลายมันจะเป็นลายแบบไฟอะเนาะ ลายเหมือนเปลวไฟหน่อย แต่นิ่มดีนะครับ นิ่มดีนะ เหมือนเลยนะครับ อันนี้เป็น butterfly นะ นั่งดี นั่งได้ แต่ต้องลองขับเกียร์นะครับ เกียร์มันเกียร์ก้านเนาะ ด้านขวาเป็นเกียร์ก้านนะครับ ด้านซ้ายก็เป็นที่ปัดน้ำฝนกับที่ฉีดน้ำนะ Wireless Charge มีให้ 50 วัตต์นะ เดี๋ยวไปดูด้านหลังดีกว่าว่านั่งใหญ่แค่ไหน A8L ชื่อเป็น Audi ข้างในเป็น Mercedes นะครับ นี่นะ นี่แบ่งเป็น 2 โซนนะครับ นี่เปิดได้เฮ้ยแต่อันนี้ได้ อันนี้ได้ อันนี้ดีนะ อันนี้เปิดให้เขาดีกว่านะมันจะได้มีแสงหน่อย แต่มันจะออกสปอร์ตสปอร์ตหน่อยนะ เบาะเบอะมันจะดูแบบแน่นๆเต็มๆแบบสปอร์ตหน่อย แต่ไม่มีไฟเว้ยเฮ้ยแปลกว่ะ อันนี้ไม่มีไฟให้เว้ย ไฟมันน่าจะนี่ LED โหแบบ soft ด้วยนะ แบบค่อยๆปิดค่อยๆเปิดด้วยนะ เฮ้ยเจ๋งเว้ยอ่ะเดี๋ยวไปนั่งหลังครับท่านผู้ชมครับ แล้วไปดูด้านท้ายเขาด้วย ว่าสวยแค่ไหน PHEV คันนี้ นี่เข้ามา เตี้ยๆหน่อยนะ body จะเตี้ยๆหน่อยเข้ามาก็ระวังศีรษะนะครับ เข้ามา ไปจะมานั่งสบายว่ะแม่ไปดูแคลนเขาว่า แรงบันดาลใจเยอะแบรนด์แต่มันก็ นั่งสบายดีเว้ย กระจกข้าง ใหญ่เลยนะครับ ช่องแอร์นี่ช่องแอร์แยกแล้วอันนี้ช่องแอร์แยกแล้วซ้ายขวาแต่ช่องแอร์รูนิดเดียวเองนะครับไม่รู้เย็นหรือเปล่าอันนี้ยังไม่ทราบ A กับ C นะ USB A C แต่ legroom ใหญ่แต่ว่ามันชันเนี่ยนะพอมันเตี้ยพอเบาะมันเตี้ยปุ๊บเนี่ยเวลานั่งทางไกลเนี่ยมันจะชันขาละชันเข่าละ นะครับตรงนี้ต้องลองนั่งจริงๆเนี่ยต้องพักขามาแบบนี้ถึงจะได้ น่าสนใจวิ่งน่าสนใจไว้ไปดูด้านท้ายดีกว่าท่านผู้ชมว่า ไหวเปล่าตัวนี้เราเดี๋ยวไปดูเจ้าตัว number 9 ของเขา กระจกล้านมาแบบนี้นะเป็นแบบ Sportback เล็กๆแต่ Sportback หรือเปล่าเดี๋ยวรู้กัน ไม่ใช่ Sportback เป็นซีดานไม่ได้ยกมาทั้งแผง ฝาท้ายนะครับเป็นซีดานนะ นี่ใหญ่ข้างในใหญ่ข้างในใหญ่เลย นะครับเก็บสัมภาระได้ใหญ่เลยแต่ว่าความสูงไม่ได้เยอะออกกึ่งสปอร์ตนิดๆห้องโดยสารขนาดใหญ่นะ ไฟท้ายลากยาวมานะครับนี่ลากเต็มอยู่แล้ว นะครับ Chery อยู่นี่นะ Arrizo นะ Arrizo 8นะ A8L ตัว Long Wheelbase เหรอตัวนี้นะครับไม่แน่ใจว่า Long Wheelbase หรือเปล่าแต่มันก็ใหญ่ดีแหละเซ็นเซอร์รอบคันมาครบ ครับ diffuser ด้านใต้นี้นะ พอได้พอได้ นี่คือความเป็นซีดานของเขา Plug-in Hybrid นะจ๊ะนี่ Plug-in Hybrid โห 580 นิวตันเมตรแรงบิดโคตรเยอะกับ body รถขนาดนี้กระจุยแน่นอนอยู่ที่ช่วงล่างเขาแล้วล่ะว่าเขาเซ็ตช่วงล่างอย่างไรแต่ดูจากสเปคยางดูจากสเปคล้อแล้วเนี่ยออกกึ่งสปอร์ตนิดๆป่ะเดี๋ยวเราไปดูในตัวใหญ่ของเขาดู SUV ตัวใหญ่ของเขาดีกว่าตัวนี้เขามีมาโชว์3รุ่นด้วยกันโอ้โหนี่เบิ้มมากเนี่ยพี่เบิ้มเขา Tiggo 9ตัวนี้เป็น Plug-in Hybrid เหมือนกัน โหเป็น PHEV เหมือนกันของเขาโอ้โหเบ้อเร่อเลยท่านผู้ชม 381 แรงม้า 610 นิวตันเมตร โอ้โห โคตรใหญ่ 8.9 วินาที0ถึง100 แบตเตอรี่ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึงเป็น 19.43 กิโลวัตต์ ถ้าแบตเตอรี่ตัวเดิมจะเป็น 18 กิโลวัตต์นะครับ เหมือนกับเจ้าตัว JAECOO 7 แต่นี่แบตใหญ่ขึ้นมารถมันใหญ่ขึ้น ไม่แน่ใจว่าเดาๆวิ่งด้วยไฟฟ้าล้วนก็ต้องมี100 กิโลอยู่แล้ว โอ้ย grille ด้านหน้า โหใหญ่นะเนี่ยตัวนี้นี่เป็น SUV ขนาดใหญ่นะที่ดูไซส์แล้วเนี่ยไปเกือบดีแล้วนะเกือบ D SUV แล้วนะ นี่จะเท่ากับ PPV บ้านเราแล้วแต่ body มันได้เหมือนกันนะผู้ชมมาดูด้านข้างก็ดีกว่าผมอยากให้ดูด้านข้างดูความเป็น slope ของตัวถัง ดูดีไซน์ของตัวถัง มีกลิ่นอายของ Mercedes อยู่พอสมควรแต่สวยอันนี้ต้องยอมรับว่าดีไซน์ของเจ้าตัว Tiggo 9 ตัวนี้สวยมากสวยสวยยางใช้ Kumho ด้วยนะใช้ยางดีด้วยนะนี่ยาง Kumho 245 50 R20 นะครับ 102V โหใช้ยางดีใช้ยางดียางเกรดยุโรป Kumho นี่ใครบอกว่าเป็นแบรนด์ไม่ดีเนี่ยโหแบรนด์เทพนะนี่ครับไฟหน้านะ นี่ วิ่งด้วยไฟวิ่งด้วย เป็น sequential ด้วยนะครับ เป็น sequential ด้วยโอ้โห บอกเป็น LED High Performance ของเขานะครับ และน่าจะตันๆ ตึงๆ หน่อย นะ อันนี้แล้วแต่ความชอบของแต่ละท่านแล้วล่ะว่าชอบหรือไม่ชอบ มีเซ็นเซอร์ให้มีกล้อง 360 องศาให้กล้อง ADAS นะครับ แล้วก็เรดาร์มาครบ เปิดหน่อยดีกว่า นี่ เปิดปุ๊บปิด ปิดเปิด พับอยู่แล้วนะครับ มือจับซ่อนนะ มือจับซ่อน เฮ้ย โอ้โห ไม่ขี้เหร่ งานมันดีเหมือนกันนะ ดีดูข้างใน เอ้ย งานดีแต่ใครคิดสีวะ สีเบจตัดน้ำเงิน โอ้ตายเจ้าพระคุณ อันนี้เพิ่งเคยเจอ โอ้โห นี่สีแบบ ฮอลลีวูดไหมเนี่ยนะ อันนี้เบจอันนี้น้ำเงิน อันนี้น้ำเงิน โอ้ ปรับราบได้นะ นี่ต้องไปสตาร์ทก่อน แต่นี่ปรับราบได้เลยครับ ที่นั่งผู้โดยสารตอนหน้านี่ปรับเอนนอนสุดได้เลยนะครับโหนี่แต่งานมันสวยว่ะ คือไม่นับสีนะ เอาว่าไม่นับสีนะ เอาว่าวัสดุโคตรดี นี่ตรงนี้ก็มีดีไซน์ นะ นี่ก็ปรับนะครับ ปรับเบาะตรงนี้ นี่ โอ้โห เครื่องเสียงโซนี่นะครับ นี่ใช้เครื่องเสียงโซนี่ สวยนะ สวยได้ สวยได้ สวยได้เลย เนี่ยดูดิ นะ เหมือนเบนซ์ไหม เหมือนพวก GLE เนาะ นี่ เปิด นะครับ สีสันนี่ผมติดที่สีสันนี่แหละ มันแปลกๆตา แต่ดีไซน์สวยเนี่ยครับท่านผู้ชม เห็นนะ เบาะปรับไฟฟ้านะครับ เบาะหลังปรับไฟฟ้าได้ด้วยนะ โอ้โห เทพว่ะ นะ เนี่ยดูดีไซน์เดี๋ยวรถจีนมันน่ากลัวแบบนี้ท่านผู้ชม ยางล้อหน้าล้อหลังไซส์เท่ากัน นะครับ นี่ดู นี่ ด้านท้ายนะ ไฟ sequential ไฟวิ่ง Chery นะครับ Tiggo 9 นะครับ CDM นะครับ เป็น plug-in hybrid นะ diffuser แบบนี้นะ เปิดตรงไหนวะ ไฟฟ้า โอ้3 แถว 6 ที่นั่ง อุ้ย เบาะปรับไฟฟ้าหมดเลยนะเนี่ย One Touch ด้วยนะ โอ้โห ไม่แย่นะ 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 แล้วเวลาปรับพับราบไหม ราบสนิทเลยนะ โอ้เว้ย โอ้โห เฮ้ย ไม่ขี้เหร่เว้ยปลายปีปลายปีได้เจอกันได้เจอกัน แต่ก็ต้องรอนะ เพราะต้องรอเป็นพวงมาลัยขวา ก็ไม่แน่ใจในความเป็น Chery เนี่ยผมยังไม่ได้คุยว่าในตัว Tiggo 9เนี่ยมาหรือเปล่าแต่เจ้า Cross เนี่ยสูงเหลือเกินไปดูด้านในดีกว่าไป นี่ครับภายใน มาโหแต่ก้าวขึ้นสูงเหมือนกันเว้ย ก้าวสูงก้าวสูง ปรับไฟฟ้าได้นี่นอนนอนนอนได้สุดคือเท่านี้ แต่นี่ผมถอยไปเยอะนะ มันเลยดูแน่นๆ แต่มันเลื่อนไม่ได้ อันนี้เลื่อนซ้ายขวาเลื่อนหน้าหลังไม่ได้ Panoramic Sunroof แอร์นะครับแอร์ยังไม่ได้เป็น 3 โซนไว้แอร์ยังเป็น 2 โซนอยู่เว้ย เออเว้ยนะครับ โหแล้วนี่แถว 3 ไม่ร้อนเหรอ ถ้าแอร์ 2 โซนแบบนี้ แต่นี่ใหญ่ว่ะ ใหญ่ใหญ่ มันต้องนี้ตรงนี้มันต้องดูอลังนี่นี่รถกลุ่มนี้นะ อันนี้เป็นอนาคตเป็นอนาคต นะครับ USB A USB C นั่งหลังผมว่านั่งได้แบบ dog seat อะไม่น่าจะนั่งได้เต็มรูปแบบมากมาย แต่ครับไปดูด้านหน้าดีกว่า ด้านหน้าโคตรเท่เลยอะดูฉลาดดีดูดันฉลาดดีว่ะ นี่ครับดีไซน์ภายในนะแรงบันดาลใจ Mercedes นะครับ เพราะว่าแผง ปรับเบาะจะอยู่ข้างประตู อันนี้ก็คือ Mercedes อยู่แล้ว นะครับ ได้เหมือนกันเว้ย ก็ แรงบันดาลใจมันเยอะไปหน่อยนะตัวนี้ นะ ที่วางแก้วน้ำ2แก้วโหมดการขับขี่ใช้หมุนปรับเอาหน้าจอขนาดใหญ่นี่มี 15 นิ้วแน่นอน Wireless Charge นะ 50 วัตต์นะในกลุ่ม Chery Omoda นี่ Wireless Charge 50 วัตต์ทั้งนั้น มี EV HEV ปรับตรงนี้ได้นะครับ Air Auto ปรับตรงนี้พวงมาลัยนะครับ อึ๊บ โอ้โห แต่นี่ยัง นะปรับแสง manual ก็แปลว่าราคาเนี่ย ไม่ได้น่ากลัว ราคาไม่ได้โหด อันนี้ต้องบอกกันไว้แบบนี้ดีกว่า แต่ก็ไม่รู้นะ ต้องประกอบอะไม่ประกอบไม่รอด นะภาษีตายถ้าไม่ประกอบนะครับ ต้องรอดูนะครับ รถจากแบรนด์จีนก้าวเข้ามาในบ้านเราเยอะมากๆ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งค่ายที่ประกาศตัวเองแล้วล่ะว่าฉันจะเข้ามาในบ้านเราโอ้ย นี่ก็น่าลองขับเหมือนกันนะ Plug-in Hybrid แรงม้าโคตรเยอะเลย แรงม้าแรงบิดโคตรเยอะเลย แบตตั้ง 19.4 กิโลวัตต์อาวเนี่ย0ถึง100 8.9 วินาที มันก็น่าลองนะท่านผู้ชมนะ ผมชอบลองเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาเอามาลองนะครับ เราจะได้รู้จักเขา ไม่งั้นเราก็จะรู้จักแต่เราไม่รู้จักเขา การแข่งขันวันนี้เราต้องรู้จักเขารู้จักเราให้หมด จะได้รู้ว่าเฮ้ยเขาเข้ามาเนี่ยดีไม่ดีใช่ไม่ใช่นะครับ ถ้าไม่ใช่ก็ต้องบอกว่าไม่ใช่ ถ้าไม่ดีก็ต้องบอกว่าไม่ดี ถ้าราคามันไม่ได้ก็ต้องบอกว่าไม่ได้ แต่เราหลีกหนีเรื่องการแข่งขันไม่พ้นอยู่แล้วนะครับ แล้วบ้านเราก็ไม่ได้มีเรียกว่าโครงสร้างภาษีที่จะมาคุ้มครองผู้ผลิตในบ้านเราเลยมากมายนะครับ ก็ถ้าเข้ามาแล้วถ้ามันหนีไม่พ้นกติกานั้น ถ้าเขาเข้ามาเขาต้องเอาของดีเข้ามาขาย เขาต้องเอาของที่มีความรับผิดชอบต่อสังคม มีความรับผิดชอบต่อลูกค้าเราเข้ามาขายในราคาที่สมเหตุสมผลนะ แล้วก็ต้องไม่ทอดทิ้ง ลูกค้าชาวไทย นี่คือ Chery ครับท่านผู้ชมครับ อีกหนึ่งแบรนด์ที่จะก้าวเข้ามาในบ้านเราครับ ปลายปีนี้เจอกันแต่มาในเทคโนโลยี Plug-in Hybrid มาในเทคโนโลยี Hybrid ไม่มีไฟฟ้านะจ๊ะ